สวัสดีจ้า เอาค้อนไม้นี่ เข้าไปในรังได้3 สัปดาห์แล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งข้างในว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ หวังว่าสิมีน้ำผึ้งจ้ะ แต่ว่าเขาว่าถ้าอากาศร้อนจัดนี่ ผึ้งสิกินน้ำผึ้งเอง สิบ่ค่อยมีน้ำผึ้งเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเลยเนาะจ้ะว่าสิเป็นจั่งใด ผึ้งหลายดีจ้ะ ฝาก็หลายอยู่จ้ะนี่ สิเอากล่องนี้ออกไปนะจ๊ะ เอาสิยกไปทีละกล่อง It's quite heavy, Nikki. Must
Yeah.
Yeah. Actually, pretty heavy.
Do you want me to?
I think you need to do it.
You're just going to have to slide it onto here.
สิให้สามียกให้จ้ะเพราะว่ามันหนัก นี่จ้ะ หนักหนักอาจสิมีน้ำผึ้งจ้ะเพราะว่าคันขนาดหนักนี่แสดงว่าสงสัยว่ามีน้ำผึ้งนะจ๊ะ หนักจะหนัก ยกบ่ยกเองบ่ได้อู้ขาวๆนี่แม่นแท้เลยจ้ะเนี่ย คิดว่าแม่นเนี่ย
You sure you want this over here?
Yes, please. Ah, hold on one second, Nikki. Take the empty box out first.
This one.
Yeah.
Take it out where?
Maybe I'm gonna put it over there. Might have to organize thing better. Okay.
That's not that's going to need. Does it come off from here?
Yes. ผึ้งต้องใส่ไม้งัดจะต้องใส่เหล็กงัด เพราะว่าผึ้งเขาใส่ขี้ผึ้งเนาะจ้ะแล้วก็เขาสิเฮ็ดเป็นคือกาวติดกันติดกันเลยจ้ะนี่ Wow. Just put on the top of that one. Thank you very much. Thank you.
Whatever you do, you have to be quite
น้ำผึ้งหลายค่ะจ้ะเนี่ย น้ำผึ้งเต็มเลยจ้ะเนี่ย ว้ายขาวๆนี่แม่นหมดเลยจ้ะอุ้ยโชคดีค่ะจ้ะปีนี้ น้ำผึ้งเพียบ You see the back of me. Wow. Come this way. Okay. นี่จ้ะ ถ้าท่านได้ปิดฝานี่ คือสิเป็นน้ำหวานเนาะจ้ะ คันปิดฝาสีขาวๆนี่แม่นน้ำผึ้งจ้ะ เขาท่านได้ปิดฝาจะขึ้นไปนะจ๊ะ I just gonna put it here just so easy. I'm not taking that one because they haven't closed it up yet. Quite they grew quite well. นี่จ้ะ นี่ อันนี้เป็นข้างนี่ เป็นน้ำผึ้งประมาณ50%นะจ๊ะ น้ำผึ้ง50%นี่ถ้าได้เป็นน้ำหวานอีก50%ฝั่งนี่ประมาณ70%เดี๋ยวเราสิเอาไว้เนาะจ้ะ เอาขึ้นให้เขา เพราะว่าเขายังทันได้เต็มเนาะจ้ะ เขาบอกว่า ตามผู้เชี่ยวชาญบอกว่า ให้เขา80%เนาะจ้ะเราจังเอา เพราะว่าเราต้องให้เหลือน้ำผึ้งให้เขานำเนาะจ้ะ อันนี้จ้ะ อันนี้คิดว่าประมาณ80%แล้วจ้ะ นี่ อันนี้สิเอาเนาะจ้ะ ว้า สิเอา เดี๋ยวอันนี้สิเอา สิเอาน้ำผึ้งตัวนี้ อันนี้เราบ่เอานะจะเฮาสิเอาขึ้นไป ปีนี้ผึ้งน่ารักมากจ้ะ ผึ้งเต็มเลยจ้ะ ว้าวมึงจ้ะ เต็มเลยจ้ะนี่ อันนี้สิเอานะจ้ะ นี่ นิกกี้
Okay.
โอเค โอเค ได้สองไม้แล้วจ้ะ คิดว่าไม้นี้ก็ได้จ้ะ ว้าวเต็มเลยจ้ะเนี่ย ว้าวสุดยอดสุดยอดจ้ะ ผึ้งรุ่นนี้ดีครับจ้ะ บ่ดุเนาะจ้ะ บ่ดุเลยจ้ะ ได้สามไม้แล้วจ้ะ ผึ้งรุ่นนี้น่ารักจังเลยจ้ะ น่ารักอีหลี บ่ งามๆทั้งนั้นเลยจ้ะ เต็มสีขาวๆนี่คือเขาปิดฝาแล้วเนาะจ้ะมันสิกลายเป็นน้ำผึ้ง ที่เป็นหูอยู่คือมันยังเป็นน้ำหวานอยู่เนาะจ้ะ เขายังบ่ทันได้ปิดฝา อันนี้สิเอาเนาะจ้ะ เพราะว่าข้างนี้เต็มแล้วข้างนี้ประมาณ 70% นี่เก๋ ตั้งจ้ะ งามๆ ไอซี่ใหม่แล้วจ้ะ จ้ะ สิเอากล่องนี้ขึ้นไปใน รัง
Do you want me to do it?
I think I can do it. โอเค เดี๋ยวสิเฮาสิมาเบิ่ง
Do you want me to do it?
Yes, please. You can. กล่องที่สองเนาะจ้ะ กล่องนี้อยู่ข้างบน ปกติอยู่ข้างบนนี่สิบ่ค่อยมีน้ำผึ้งหลายเนาะจ้ะ แต่ว่าก็หนักหนักจ้ะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่า มีอยู่ มีน้ำผึ้งบ่เนาะจ้ะ โอเค ไม้นี่ติดกันสามไม้ มีเป็นน้ำหวานเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่แม่นน้ำผึ้งจ้ะ ถ้าน้ำผึ้งเขาสิปิดเป็นปิดฝาเนาะจ้ะ อันนี้ยังเป็นน้ำหวานอยู่ สิเอาขึ้นไป เดี๋ยวสิมาเบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้ก็ทันได้ปิดจ้ะ ประมาณ 50% เนาะจ้ะ สิเหลือไว้ สิบ่เอา อันนี้ประมาณ 65% ฝั่งนี้นะจ๊ะ อ่ะ ฝั่งนี้ 80-90% แล้วเนาะจ๊ะ ไม้นี้สิเอาจ้ะ ไม้นี่100%เลยจ้ะฝั่งนี้ Wow, can you take?
I should just carry on because I'm not sure it's working.
Okay. ว้าว อย่างงามเลยจ้ะนี่ งามๆจ้ะ เอาว้าว นี่ก็100%จ้ะ อันนี้ประมาณ 80%นี่สิเอาเนาะจ้ะ ไม้นี่ก็หนักหนักจ้ะฝั่งนี้ประมาณ 80%นะจ๊ะฝั่งนี้ก็80 Shall we take it?
I'm not sure what the plan is, darling.
Okay, I'll take it. นี่จ้ะงามๆคิดว่าพอแล้วจ้ะ นี่ได้แปดไม้นะจ๊ะ นี่อีกไม้จ้ะ อันนี้ประมาณ 70%นะจ๊ะ I think I leave this one.
Okay.
So ได้ไปแปดไม้นะจ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวสิเอา
What are you looking for in particular?
I'm gonna take this one there and then have a little room for that one.
I would get them in as quick.
Okay, so just this one here. So just put this one back inside. Okay. So I'm gonna
Put it on first, then brush them in. I have to go round the front and then brush them in.
Okay.
That's okay.
Okay, it's done. Done. Come this way. นี่นะจ๊ะเรียบร้อย เขาได้ไปทั้งหมด8ไม้เดี๋ยวเอาผึ้งออกสักกันนะจ๊ะ งามๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ได้ทั้งหมด8ไม้ ว้าวไม้นี่หนักหนักจ้ะ งามๆจ้ะ สุดยอดความงาม Can you stop? ได้8ไม้เนาะจ้ะเดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดเอาน้ำผึ้งจ้ะ โอเค ยกไข่เนาะจ้ะมันหนักโพด